เก่งดูปลาหมอ
กอบเอากอบเอาเลย
โอ้ย เอาเนี่ยมาเทดูหำ
กอบเอากอบเอาเลย
เอาเนี่ยมาเทดู บ้านเปล่า โอ้ โอ้ย บอกจะเฝ้าลุยลงไป
อย่าเฝ้า
เดี๋ยวนั่นมาก่อน โอ้ย ปลาซิวหมดเลย
เองแล้ว
เอาหน้ามาเสีย
เดี๋ยวเนี่ยมาเทียบปลาซิวนี่นะ
โอ้โห จังขนาดปลาซิวอ่ะ โอ้ย ดงกระเดงกระดงกระดงกระเดงกระดงกระดง
ตัวยามันเกี่ยวไปเอามาเนาะ